หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับมันมาจากวลีหรือว่าประโยคอมตะที่ว่ายิ่งเชียร์เสียงดังนักกีฬายิ่งมีพลังเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินกับ Talk to Tone ครับมักจะมีคำกล่าวที่บอกว่าไปเชียร์นักกีฬากันเยอะๆเถอะนักกีฬาของเรานั้นจะได้มีกำลังใจมีพลังงานพิเศษมีพลังงานบางอย่างมีความฮึกเหิมมีแรงกระตุ้นที่จะทำให้พวกเขานั้นเล่นได้ดีขึ้นนะครับเล่นได้มุ่งมั่นทุ่มเทมากขึ้นและจะนำพาชัยชนะหรือความสำเร็จมาสู่ทีมในท้ายที่สุดเรื่องนี้หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นอุปทานหรือเปล่าอุปทานหมู่หรือเปล่าอย่างไรก็ตามนะฮะมันมีเหตุผลที่เชื่อถือได้มันเป็นหลักการเหตุผลทางจิตวิทยาที่สามารถเอามากล่าวอ้างยืนยันได้ว่าเสียงเชียร์จากแฟนๆกีฬาเนี่ยแหละมันช่วยให้นักกีฬานั้นมีพลังงานพิเศษมีความฮึกเหิมมากขึ้นมีแรงกระตุ้นที่จะคว้าชัยชนะได้มากขึ้นครับเคพอร์เตอร์ครับเป็นนักจิตวิทยาที่ค้นคว้าเรื่องนี้แล้วก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า The Mental Athlete เป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงสภาพจิตใจนะฮะของนักกีฬาความรู้สึกนึกคิดจิตใจของนักกีฬานั่นเองนะครับเขาบอกว่าหากพูดให้เห็นภาพนักกีฬานั้นเนี่ยใช้พลังงานจากผู้ชมเป็นอาหารเพื่อให้พลังงานนั้นมันมากระตุ้นตัวเองครับการอ้างอิงในเรื่องนี้ของพอร์เตอร์ครับได้ถูกนำไปยกเคสตัวอย่างเปรียบเทียบนะฮะให้เห็นภาพชัดเจนกับกรณีของนักกีฬาระดับเหรียญทองโอลิมปิกผู้ที่ผ่านสังเวียนการแข่งขันมาอย่างเชี่ยวชาญโชกโชนเขาชื่อว่าอดัมเนลสันอดัมเนลสันเนี่ยเขาเป็นอดีตนักทุ่มน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิกปี 2004 ซึ่งตัวเขาเองยอมรับว่าเสียงเชียร์นี่แหละมันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีพลังงานพิเศษบางอย่างที่ทำให้เขาเพิ่มขีดจำกัดความสามารถของตัวเองได้ด้วยความฮึกเหิมความฮึกเหิมมันมาจากไหนมันก็มาจากเสียงเชียร์แรงเชียร์ที่คนดูในสนามตะโกนเชียร์เขานั่นแหละครับอดัมเนลสันเนี่ยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบที่จะให้แฟนๆเนี่ยส่งเสียงเชียร์ก่อนทำการแข่งขันครับมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีความฮึกเหิมนะฮะมีแรงกระตุ้นมีพลังงานบางอย่างเป็นพิเศษนะครับที่จะทำให้เขานั้นมีกำลังใจนะฮะที่จะต่อสู้หรือว่าจะทำภารกิจนี้ให้มันประสบความสำเร็จนั่นเองเราจะเห็นว่าในทุกวันเนี่ยเวลาเราดูถ่ายทอดสดฟุตบอลหรือว่ากีฬาต่างๆเนี่ยแล้วมีกองเชียร์บางทีนักกีฬาเนี่ยจะชอบไปขอเสียงเชียร์จากแฟนๆไปทำท่าแบบช่วยกันเชียร์หน่อยช่วยกันเชียร์หน่อยนักวิจัยทางด้านจิตวิทยาอีกหนึ่งคนที่เคยศึกษาเรื่องนี้ก็คือทอมเบสครับทอมเบสบอกว่าในเชิงจิตวิทยานะครับเมื่อคุณรู้ว่า คุณอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดแล้วมันมีเสียงเชียร์เสียงกระตุ้นคุณดังลั่นเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้คุณทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดมีแค่ 30% เท่านั้นครับที่ผู้เล่นจะได้ยินการกระตุ้นของโค้ชระหว่างการแข่งขันเพราะว่าตอนแข่งจริงเนี่ยพวกเขาจะมีสมาธิกับเกมในสนามมากกว่าดังนั้นหมายความว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลเนี่ยมันจึงมีความสำคัญบางทีเนี่ยมากกว่าเสียงตะโกนสั่งการของโค้ชข้างสนามด้วยซ้ำไปครับเบสบอกต่อไปว่าจังหวะที่บอลตายเนี่ยเป็นเหมือนช่วงที่แฟนบอลกับนักเตะจะได้มีส่วนร่วมกันในการเปลี่ยนทิศทางของเกมซึ่งมันคือสิ่งที่ผู้เล่นต้องการครับมันคือการสนับสนุนเพื่อเป็นการเร้าอารมณ์ให้มีความคึกที่จะลงไปเล่นต่อในช่วงเวลาที่เหลืออันนี้จากการสรุปมาของทอมเบสครับกลับมาที่สิ่งที่อดัมเนลสันบอกไว้ว่าเสียงเชียร์ของแฟนๆนั้นเนี่ยทำให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้เรื่องนี้ครับมีงานค้นคว้าวิจัยนะครับที่รองรับมันเป็นงานของดร.นาธาลีนิวตันได้บอกถึงเรื่องนี้ขยายความเรื่องนี้ว่านะครับการที่มีเสียงเชียร์นะครับจากแฟนๆมาสู่นักกีฬามันทำให้ร่างกายของนักกีฬานั้นหลั่งอะดรีนาลีนสูบฉีดนะฮะนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมอดัมเนลสันจึงสามารถเพิ่มขีดจำกัดของตัวเองได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับการหลั่งอะดรีนาลีนที่มากเกินไปก็มีข้อเสียอยู่บางอย่างโดยเฉพาะกีฬาบางชนิดที่ประเภทอยากอยู่เงียบๆคนเดียวต้องการสมาธิไม่ต้องการเสียงดังอาทิ สนุกเกอร์นั้นเนี่ยตามธรรมเนียมผู้ชมจะส่งเสียงเชียร์ได้เฉพาะตอนที่ลูกมันลงหลุมไปแล้วนะครับหรือตอนที่มีผลการแข่งขันออกมารู้ว่าใครแพ้หรือชนะแล้วเท่านั้นนะครับเพราะว่ากีฬาสนุกเกอร์ต้องใช้สมาธิสูงครับจะมาเชียร์กันเย้วเย้วเย้วเฮลเฮลเฮลไม่ได้หรือแม้กระทั่งกีฬากอล์ฟก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่เวลานักกอล์ฟจะตีลูกออกไปเนี่ยแฟนๆจะต้องเงียบนะครับแล้วจะเฮได้ตอนที่ลูกมันไปตกอยู่ในระยะที่พึงพอใจของนักกอล์ฟและแฟนๆหรือว่ามันจบหลุมจบการแข่งขันในหลุมนั้นไปแล้วนะครับจากงานวิจัยที่ได้อ้างถึงมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเสียงเชียร์นั้นมีผลต่อการแข่งขันของนักกีฬานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความมุ่งมั่นทุ่มเทนะฮะที่จะทำให้นักกีฬานั้นเวลาได้รับการกระตุ้นได้รับเสียงเชียร์แรงเชียร์ก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทมากขึ้นขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีผลลบถ้าเกิดว่ามันไปใช้กับชนิดกีฬาที่ผิดประเภทนะครับแมตต์มิลครับจากเว็บไซต์ SB Nation เขาได้ทำการรวบรวมสถิติในการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยนะครับตัวเขาเนี่ยพบว่าเสียงเชียร์ที่ดังกว่าในการเป็นทีมเจ้าบ้านนั้นส่งผลต่อการแข่งขันเป็นอย่างมากโดยเฉลี่ยแล้วครับทีมเจ้าบ้านจะทำคะแนนได้มากกว่าทีมเยือน 3.3 คะแนนเสียฟาวล์น้อยกว่าทีมเยือน 0.4 ครั้งและทำระยะได้มากกว่า 0.22 หลาต่อเกมไม่เพียงเท่านั้นนะครับในการเตะ field goal ที่ต้องอาศัยความแม่นยำทีมยังสามารถเตะได้แม่นกว่าหากได้เป็นเจ้าบ้านทีมเจ้าบ้านนั้นจะเตะได้แม่นยำกว่าทีมเยือน 2% ไม่ใช่แค่ในกีฬาอเมริกันฟุตบอลเท่านั้นนะครับยังมีการยืนยันจากกีฬาอื่นๆอย่างเช่นบาสเกตบอลโดยที่เควินคีลีสและก็จัสตินวูฟเฟอร์จาก The New York Times ครับได้เก็บสถิติในการชูตลูกโทษของทีมในระดับมหาวิทยาลัยและได้ผลออกมาเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับเมื่อทีมเจ้าบ้านเนี่ยนะฮะจะได้เปรียบครับในการแข่งขันจากเสียงเชียร์และการก่อกวนคู่แข่งของแฟนๆตัวเองเนี่ยแหละครับยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่ต้องชูตลูกจุดโทษเนี่ยนะฮะในกลุ่ม Big Ten นะฮะ11 จาก 14 ทีมมีสถิติการชูตจุดโทษเวลาเป็นทีมเยือนแย่กว่าเวลาที่เป็นเจ้าบ้านเช่นเดียวกันกับในกลุ่ม Pac-12 และ Big 12 ครับที่รวมกัน2กลุ่มออกมาเนี่ยมีแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่มีสถิติชูตลูกโทษในการไปเล่นทีมเยือนดีกว่าเวลาเล่นในบ้านตัวเองเวลาเราดูถ่ายทอดสดการแข่งขันบาสเกตบอลเราก็จะเห็นครับเวลาทีมเจ้าบ้านได้จุดโทษเนี่ยแฟนๆก็จะอยู่กันเงียบๆสงบนิ่งให้นะครับผู้เล่นของตัวเองมีสมาธิในการชูตลูกนั้นนะครับแต่ถ้าพอทีมเยือนนะฮะเป็นฝ่ายชูตเนี่ยก็จะมีเสียงแซวเสียงโฮฮารบกวนสมาธิผู้เล่นฝั่งทีมเยือนมันก็เป็นผลในการแข่งขันเช่นเดียวกันครับอย่างไรก็ตามครับผลการเก็บสถิติรวบรวมที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการแข่งขันระดับมหาวิทยาลัยแม้แต่ในพวกนักกีฬาระดับโลกเนี่ยก็ประสบกับปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันเมื่อต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือทีมบาสเกตบอลชุด Dream Team ของสหรัฐอเมริกาที่ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครับ Dream Team เนี่ยมันคือทีมบาสเกตบอลในฝันนะฮะของชาวโลกและชาวอเมริกันครับเพราะมันคือการรวบรวมเหล่าซูเปอร์สตาร์ของบาสเกตบอล NBA มาเป็นทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกนะครับแล้วก็ Dream Team นั้นก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ยในปี 1992 ก็ไปคว้าเหรียญทองมาได้แบบสบายๆอย่างไรก็ตามมันก็เคยเกิดเหตุการณ์ช็อกโลก Dream Team แพ้ครับปกติให้พวกนักบาสเกตบอล NBA เนี่ยพวก Dream Team เนี่ยเขาเล่นกับสโมสรต่างๆในลีกเนี่ยเขาก็จะเล่นต่อหน้าแฟนบอลเรือนหมื่นแทบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับแต่วันหนึ่งฮะมาเล่นให้กับทีมชาติในโอลิมปิกแล้วมาเจอกับสภาพเสียงเชียร์ที่มันเงียบมันไม่คึกคักคึกคืนอ่ะมันไม่กระตุ้นมันไม่ปลุกเร้าเหมือนเวลาที่พวกเขาเล่นอยู่ในลีกของตัวเองครับปรากฏว่าทีมชุดนั้นเนี่ยที่มีทั้งทิมดันแคนอเลนไอเวอร์สันเลบรอนเจมส์แพ้ปอร์โตริโกครับแบบพลิกล็อกเลยแบบโอ้โหเหลือเชื่อซึ่งเขาว่ากันว่า สาเหตุหนึ่งเนี่ยนะมันมาจากการที่ดรีมทีมพวกเนี้ยเขาเคยลงเล่นท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันคึกคักคึกคืนอ่ะแฟนๆเชียร์กันสนุกสนานแล้วมาเล่นในโอลิมปิกซึ่งบรรยากาศกองเชียร์มันเป็นอีกแบบนึงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นจนถึงขั้นพ่ายแพ้ได้เหมือนกันนะซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยครับเดวิดเคาส์นักจิตวิทยากีฬาจากมหาวิทยาลัย UCLA เนี่ยได้เสริมว่าปัจจัยด้านประสบการณ์คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนักกีฬาบางคนเนี่ยก็คุ้นเคยกับการลงแข่งขันท่ามกลางแฟนๆมากมายแต่เมื่อพวกเขาต้องไปลงแข่งขันท่ามกลางแฟนๆที่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่พวกเขาเคยลงไปโชว์ไปเล่นต่อหน้าแฟนๆเรือนหมื่นมาเจอผู้คนที่มันน้อยกว่าวัฒนธรรมการเชียร์ที่มันแบบแตกต่างออกไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นของพวกเขาได้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับบรรดานักกีฬาก็ต้องปรับตัวให้ได้ครับต้องลงเล่นได้ทุกสภาพแวดล้อมฮะคราวนี้มาว่ากันที่เรื่องของการเชียร์หน้าจอหรือว่าบางทีเราดูนักกีฬาไทยที่จะลงไปทำการแข่งขันแล้วก็จะมีการเชิญชวนแฟนกีฬาเนี่ยให้ช่วยกันติดตามเชียร์นะครับไปเชียร์ที่สนามไม่ได้ก็ให้เชียร์หน้าจอส่งกำลังใจเชียร์หน้าจอมาให้พวกเรานักกีฬาด้วยหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้การนั่งเชียร์อยู่หน้าจอทีวีเนี่ยมันจะช่วยส่งแรงใจหรือมันจะมีผลกับสภาพจิตใจของนักกีฬาได้จริงหรือเรื่องนี้มันก็มีคำตอบครับดร.นาตาลีนิวตันครับซึ่งเป็นนักจิตวิทยาด้านกีฬาที่เราเอ่ยอ้างถึงเธอไปแล้วเนี่ยให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าการเชียร์ผ่านทางหน้าจอสามารถทำให้นักกีฬาที่กำลังลงแข่งขันมีพลังงานพิเศษที่จะต่อสู้ได้ไม่แพ้กันครับแม้ว่านักกีฬาพวกนี้เขาจะไม่ได้ยินเสียงของคุณแต่พวกเขารับรู้ว่ามันจะมีคนดูพวกเขาอยู่มากมายดังนั้นเนี่ยนักกีฬาเขารู้เรื่องพวกนี้นะครับเขาก็จะสู้เต็มที่ดร.นาตาลีนิวตันบอกว่าต้องยอมรับว่านักกีฬายุคนี้เนี่ยเติบโตมาในยุคของอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกเขาจึงรู้อยู่ตลอดเวลาแหละว่ากล้องถ่ายทอดสดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนรู้ว่าโลกทุกวันเนี่ยนะฮะมันมีคนจับจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาสังเกตว่าเห็นไหมนักฟุตบอลหรือนักกีฬาสมัยนี้จะรู้จักการเล่นกล้องจะไม่เขินอายเหมือนนักกีฬาในยุคก่อนๆแล้วจะพูดได้ฉะฉานมากขึ้นถ้าผลงานดีมันก็จะมีคนชื่นชมเมื่อสื่อมันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับพวกเขาก็ต้องตั้งใจเพื่อให้ผลงานออกมาดีต่อสู้เพื่อตัวเองนะครับทำเพื่อครอบครัวเพื่อนพ้องแล้วก็เพื่อร่วมชาติที่ติดตามเชียร์พวกเขาอยู่ทางหน้าจอทีวีหรือว่าในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ตามครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดเล่ามาเนี่ยนะฮะก็พอจะสรุปได้ว่าเสียงเชียร์ใดๆก็ตามเนี่ยมันมีผลกับนักกีฬาครับดังนั้นถ้าเราชื่นชอบนักกีฬาคนไหนชื่นชอบสโมสรหรือทีมกีฬาใดๆส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับมันก็จะทำให้นักกีฬาที่เราชื่นชอบชื่นเชียร์มีกำลังใจที่จะต่อสู้มีกำลังใจที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมมาเล่าสู่กันฟังกับ T-Sport Update เรื่องเล่าโลกกีฬาในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blogdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast